กิจกรรม TEE OFF Golf Day ครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า ที่ผ่านมา Phoenix Golf Club ก็ผ่านไปโดยดีนะครับ สนุกสนานพบปะสังสรรค์กัน ครั้งที่สองเนี่ยกำลังจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ อันนี้ก็เรียนเชิญเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง คนนะครับสำหรับแฟนๆรายการที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ ครั้งนี้จัดที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟคลับ President เดิมนั่นเองครับ ถนนสุวินทวงศ์นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับ แล้วก็นั่นก็คือรวมค่า green fee แล้ว แคดดี้ fee แล้ว รถกอล์ฟแล้วด้วยนะครับ ขั้นตอนในการสมัครก็คือ add ไลน์ของ Golf Asian นะครับ หรือว่าตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ ยี่สิบสอง คน first come first serve นะครับ สมัครก่อนได้ก่อน เดี๋ยวเราเจอครับ ทีมเทพทีมมารเจอกันเหมือนเดิมครับ